สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะพบกันเป็นประจำนะคะทุกๆเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะสดชื่นกันดีกว่าตั้งแต่เช้าแบบนี้ และช่วงนี้ค่ะ เราก็อยู่ในช่วงของเทศกาลการกินเจ ถือเป็นการชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนชีวิตนะคะ หันมาทานผักผลไม้ แล้วก็เป็นการปรับสมดุลในร่างกายของเราด้วยขับของเสียออกจากร่างกายอีกต่างหากนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะ รายการของเราก็มีเรื่องราวที่สนุกสนานและก็สร้างสรรค์มาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ แต่จะเป็นอะไรกันบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ฟังเสียงเจื้อยแจ้วเล่าเรื่องราวท้องถิ่นกับมัคคุเทศก์เยาวชนคนเก่ง ที่จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้วิถีชีวิตริมน้ำและกิจกรรมชุมชน ช่วง Teen Style เต็มอิ่มไปกับความสุขสนาน เที่ยวเพลิดเพลินไปกับตลาดน้ำโบราณ กับมัคคุเทศก์เยาวชน ที่ตลาดน้ำบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และในช่วง TK Teen พบกับกิจกรรมอัปเดตหลากหลาย ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park นำมาฝาก
สวัสดีครับ ผมน็อตชาคริตกาวิชาครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะครับ และวันนี้น็อตก็จะพาเพื่อนๆไปเจอกับความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินอิ่มหนำสำราญนะครับ พร้อมกับพูดคุยกับมัคคุเทศก์เยาวชนของเรานะครับ เพื่อจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตริมน้ำแล้วก็ดูการละเล่นท้องถิ่นนะครับ กับที่นี่เลย ตลาดน้ำโบราณบางพลีครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ และในช่วง Teen Talent วันนี้นะฮะนัดน้องๆสองสาวมัคคุเทศก์เยาวชนของเรานะเพื่อจะไปนั่งเรือไม่ว่าจะเป็นไหว้พระแล้วก็ชมวิถีชีวิตริมน้ำของเรานะฮะจะเป็นยังไงเนี่ยนัดน้องๆไว้ที่ท่าเรือแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Teen Talent
I make the most of all the stress. I try to live without regrets, but
ด้านในได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามด้านในได้เลยนะคะ
freaking out.
ท่านใดสนใจนะคะ
สวัสดีครับน้องเมย์น้องนัทโอ้โหหาตัวยากมากๆเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะรอน้องนัทกับน้องเมนาไหมคะ
ไม่ได้รอครับเดินหาขาลากไปหมดแล้วฮะและนี่ก็คือน้องเมย์กับน้องนัทนะฮะมัคคุเทศก์เยาวชนของเรานั่นเอง
ค่ะ
Freaking out.
เราจะขอเชิญนะคะ เข้าสู่ตลาดน้ำโบราณบางพลีนะคะ ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ตลาดน้ำแห่งนี้นะคะ ก็มีอายุถึง 153 ปีเลยทีเดียวนะคะตลาดนี้นะคะในอดีตนะคะ
ครับ
ก็มีความเจริญรุ่งเรืองเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตลาดนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีชื่อว่าตลาดน้ำมีชีวิตนะคะ
ครับผมโอ้โหพูดเก่งมากเลยนะฮะสมกับเป็นมัคคุเทศก์เยาวชนของเราจริงๆนะครับอ้าวแล้ววันนี้โปรแกรมของเราจะไปไหนกันบ้างครับน้องเมย์
ค่ะ
อ๋อมาถึงบางพลีแล้วนะคะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็ต้องไปสักการะองค์หลวงพ่อโตกันเลยนะคะ
อ่าฮะ
ที่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ เพราะว่า องค์หลวงพ่อโตนี้นะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่เลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลของตัวเราเองนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทางไหนครับทางนี้
ค่ะเชิญทางด้านนี้เลยค่ะทางด้านนี้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ทางนี้นะเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ พี่ขาเขามีเคล็ดลับด้วยนะคะ ว่าถ้าปิดทองบนหน้าผากค่ะ จะทำให้สมองแล่นนะคะ ส่วนใครหัวใจหรือไม่มีความรักปิดตรงหัวใจค่ะ
โอ้โห วันนี้เนี่ยรู้สึกอิ่มบุญมากๆเลยได้ไหว้พระทำบุญนะฮะงั้นเดี๋ยวเราสามคนเนี่ยไปนั่งเรือกันไหมพี่มีอะไรอยากจะถามเราสองคนเยอะแยะเลยเกี่ยวกับตลาดน้ำบางพลี
เดี๋ยวพี่น็อตอยากจะไปชมตลาดน้ำโบราณบางพลีใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราสองคนจะเป็นกูรูให้เองค่ะ
ก็เดี๋ยวไปลงเรือกันเลยดีกว่านะคะ
ไป
ค่ะพี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันเลยดีกว่านะคะ
โอ้ยงั้นเราก็เป็นน้ำพริกสิครับ
ใช่ค่ะน้ำพริกลงเรือใช่ไหมคะ
โอ้โห ไปเชิญลงเรือเลยดีกว่าฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้โห เรือนี่ดูแปลกตาดีนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรฮะ
เรือเอ็มจุนหรือเรือมาดค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเรือโบราณนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เขาจะใช้การขนส่งข้าวสารค่ะ ทางเทศบาลนะคะ ก็เห็นว่าเรือลำนี้นะคะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาบูรณะนะคะ ซ่อมแซมเรือนะคะ ให้เป็นเรือชมธรรมชาติในเขตเทศบาลตำบลบางพลีเราค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะฮะไหนพูดเก่งอย่างนี้เนี่ยเป็นมัคคุเทศก์มานานยัง
ค่ะ อ๋อมาประเทศนี้หนูเป็นมา3 ปีแล้วค่ะ
ครับผม3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมาเป็นมัคคุเทศก์นี้ได้ยังไงฮะ
อ๋อการเป็นมัคคุเทศก์นี้ก็คือเป็นเด็กในท้องถิ่นของอำเภอบางพลีนะคะ
ครับครับ
ลุงเขาก็เลย ให้มาลองฝึกดูให้มา ดูพี่ว่าทำยังไงทำยังไงก็จำพี่อะค่ะ
ครับผม
จำรุ่นพี่เอาก็ได้มาทำงานในตรงนี้ค่ะ
แล้วน้องเมย์ฮะ
เพิ่งทำมา2 ปีค่ะคือพ่อแม่ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะแล้วเขาก็ชวนมาหารายได้ค่ะ
อืม อืม
เมย์ก็เลยมาลองทำดูค่ะ
โอ้โห
ค่ะก็อยากที่มาทำในรายการในวันนี้นะคะ ก็คืออยากมาเผยแพร่ท้องถิ่นของอำเภอบางพลีนะคะ ว่ามีสถานที่ที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย
ครับผม
ค่ะว่าอยากให้นักท่องเที่ยวต่างถิ่นนะคะ มาเที่ยวที่นี่กันค่ะ
อ๋อครับผม อย่างความรู้ที่เราเอามาอธิบายนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยฮะเราได้ข้อมูลมาจากไหนครับ
ก็คือจากรุ่นพี่ที่เขาเคยทำมาก่อนค่ะแล้วก็จากเน็ตด้วยค่ะ
ข้อมูล ค่ะ ใช่ค่ะ
เราหาจากเน็ตค่ะ
อ่าฮะ อ๋อก็คือหาเองด้วย
ก็เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
เพิ่มเติมจากเน็ต
ครับ
รุ่นพี่เราก็จะฟังรุ่นพี่พูดพูดพูดเราก็จดจำแต่ละคนแต่ละคนนะคะ มารวมๆกันแล้วเราก็จำไว้
อืม
ค่ะแล้วเราก็
อืม
ใช่ค่ะ
เอามาออกแบบเป็นของเราเองอะค่ะ
ค่ะมาคัดแบบใหม่ให้เป็นตัวของตัวเราเอง
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
ไป search เน็ตค่ะ หาข้อมูลมาเพิ่มเติม
แสดงว่าเราก็เป็นอยู่ที่นี่มานานแล้วเป็นเด็กถิ่นงั้นอยู่ตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เกิดค่ะ
ครับน้องนัทน้องเมย์ฮะ เราเห็นรอบข้างของเราเนี่ยฮะเป็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ริมคลอง
ค่ะ
เราสองคนเนี่ยมีความประทับใจอะไรในสองริมคลองของเราบ้างฮะ
ค่ะก็ริมคลองสำโรงนี้นะคะหรือว่าในอำเภอบางพลีนี้นะคะก็ ประทับใจนะคะก็ได้มีประเพณีโยนบัวก็ได้มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะหรือว่าต่างถิ่นนะคะ
อือฮึ
ได้มาเที่ยวอำเภอบางพลีของเรานะคะเต็มไปหมดเลยนะคะทั้งหน้าวัดหลวงพ่อโตนะคะหรือว่าหน้าอำเภอบางพลีนะคะหรือตลอดริมคลองสำโรงนะคะก็จะเต็มไปด้วยเรือ
ตรงหน้าวัดกลางก็จะมีค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะเรือมาจากต่างถิ่นค่ะ
ค่ะ
มาเพื่อที่จะมาโยนบัวลง
ชาวต่างชาติบางทีก็มา
องค์หลวงพ่อโตอะค่ะ เลยทีเดียว
อ๋อครับผมแล้วน้องเมย์อะฮะ
ค่ะก็เหมือนพี่เขาอะค่ะก็ ประทับใจตรงประเพณีรับบัวเพราะว่าวันประเพณีรับบัวนี้ก็จะมีทั้งโยนบัวแล้วก็เรือสวยงามค่ะฝรั่งเขาจะชอบมาดูสาวๆค่ะ
อืม
มาถ่ายรูปกันนะคะ
อ๋อ แล้วเราสองคนมาเป็น มัคคุเทศก์เนี่ยฮะเราได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนบ้าง
ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ได้รายได้ให้กับตัวเองด้วยค่ะ
อ๋อได้รายได้ด้วยนะแล้วน้องนัทนะครับ
ค่ะก็หนูนะคะก็เช่นกันนะคะรายได้นะคะไปโรงเรียนนะคะ เอาเงินนำที่นี่ไปโรงเรียนไม่ต้องขอพ่อแม่นะคะอยากได้อะไรเราก็เก็บซื้อเราเองแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ความรู้แล้วก็ได้
อืม
พัฒนา อำเภอบางพลีของเราท้องถิ่นของเราว่า
ครับ
ได้มีการท่องเที่ยวมากมายอยากให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมกันอีกเยอะๆค่ะ
เอาละครับอยากให้น้องเมย์กับน้องนัทเนี่ยฮะลองฝากถึงเพื่อนๆในฐานะที่เราเป็นเด็กท้องถิ่นนะฮะว่าทำยังไงจะรักษาท้องถิ่นยังไง
ค่ะ
หรือว่าจะรักษาวัฒนธรรมหรือประเพณีสืบต่อไปให้ลูกหลานเรายังไงบ้างนะฮะ
ค่ะก็รักษาบ้านเมืองนะคะท้องถิ่นของเรานะคะดูแลให้ดีนะคะอย่าให้ชาวต่างชาติมาดูถูกเราได้นะคะ
อ่าใช่ว่าบ้านเมืองเราสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วน้องนัทล่ะครับ
ค่ะก็อยากให้ นักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวอำเภอบางพลีนี้นะคะหรือว่าชาวท้องถิ่นของเรานะคะได้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของเรานะคะสืบทอดเป็นเปรียบเสมือนมรดกให้กับลูกหลานสืบต่อไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โหตอบดีมากเลยฮะอย่างนี้ สิ่งที่พิสูจน์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่าน้องๆสองคนนี้นะครับเป็นผลผลิตที่เกิดจากชุมชนแห่งนี้นะครับนั่นก็คือการรักแล้วก็การหวงแหนสิ่งที่เขามีที่สำคัญเนี่ยเขายังถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ให้คนที่มาท่องเที่ยวได้เก็บความประทับใจกลับบ้านไปด้วยฮะ และช่วงหน้าน้องเมย์กับน้องนัทก็ยังไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวเขาจะอยู่แล้วก็พาน็อตเที่ยวตลาดน้ำบางพลีบ้านของเขานั่นเอง ติดตามชมในช่วงหน้ากันครับ